กราบสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปอุบลค่ะพี่น้อง จะเดินทางไปอุบลแล้วนะคะ กำลังสิไปพ้อผู้ใดน้ออยู่อุบล มาตั้งกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าต่อเครื่องไปอุบลบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันตรวจเอกสารอิหยังทุกๆอย่างแบบว่าละเอียดยิบเลยนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น Thailand Pass หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับพวกโควิดที่เข้าประเทศไทยนะคะ ตรวจเอกสารทุกอย่างเลยพี่น้อง ละเอียดยิบเลย ก็เลยได้นอนโรงแรมค่ะ เลยได้พักที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้ออกจากที่โรงแรมมาแล้ว แล้วก็เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังสิเข้าไปข้างในค่ะ เดินเข้าไปข้างในกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ กะโทรคุยกับน้องแล้ว บอกว่า แกงหน่อไม้ให้เอื้อยกินแหน่เด้อ ว่าซั่น จักสิได้กินบ่ดอก มันเช้าโพด ว่าซั่น <laughs> บ่ได้กินแกงหน่อไม้ <laughs> ก็เว้าไปซั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้กินก็กิน บ่กินก็บ่เป็นหยัง จั่งไปแกง เมือบ้านจั่งไปแกงเนาะ ก็ม่วนอยู่ค่ะ แต่ว่ามันผิดเวลาเนาะ นั่งเครื่องมาโดนแล้วก็มันผิดเวลา เพราะว่าอยู่พู้นมันกลางเว็น อยู่นี่มันกลางคืน มันก็เลยนอนบ่ค่อยหลับ แต่ก็ตื่นเต้นมากเลย วันนี้จะพาน้องไปต่อบัตรด้วยนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นยังไง เข้าไปข้างในรู้สึกว่ายังตัดต่อคลิปบ่ทันเก่ง